สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ อะไรกำลังจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณ เออ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังนำพาอะไรเข้ามาในตอนนี้นะคะ อ่ะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวคุณ add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะ T R A I Y A สามหกเก้า ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณนะจ๊ะ เป็น Random พลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวดีพลังงานคลิป คลื่นแห่งความโชคดีของช่องเรานะจ๊ะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิ ถ้าเชื่อตั้งใจดูให้จบคลิป ถ้าไม่เชื่อปิดคลิปหรือเลื่อนต่อเออหรือเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้นะคะ ใครที่สนใจดูดวง add ไลน์ ไอ ดี มานะเพื่อรับการจองคิวในการตรวจเช็คดวงส่วนตัวนะคะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคุณ เป็นตัวคุณเป็น energy ของคุณนะจ๊ะ มาดูกันซิว่า ว่าว่า อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไง โอ้ พลังงานใบแรก คุณคิดเรื่องแฟน ถ้าถามว่าพลังงานของคุณเป็นคนยังไง เป็นคนใจดีนะ เป็นคนใจดี เป็นคนที่แบบ เอ่อ หยิบยื่นความมีน้ำจิตน้ำใจต่อผู้อื่น แล้วก็แบบเป็นที่ปรึกษาได้ดีด้วย แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นผู้ที่พร้อมที่จะมอบความสดชื่น ความสดใส พร้อมที่จะมอบความสุข พร้อมที่จะมอบ เขาเรียกว่าเป็นที่พูดคุย เป็นแบบ เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนที่ดี อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นคู่ที่ดีด้วย แล้วเป็นคนที่รัก ถ้าคุณมีแฟนมีคู่นะ เป็นคนรักแฟนรักคู่ของคุณมาก จงรักภักดี เออนะ สองถ้วย สองถ้วยพลังงานดีนะเนี่ย ไพ่สองถ้วย โอ้ ความใจดี ความสดชื่น ความสุข ความสุขนะ เออ นะ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย บางคนเนี่ย หลายๆคนกำลังคิด เออ ใครที่โสดอยู่กำลังคิดอยากมีคู่ <laughs> อยากเจอแฟนที่ดี อยากมีแฟนดีๆ อะไรอย่างนี้ เออ นะ มาดูซิว่าจิต เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังนำพาสิ่งใดเข้ามา โอ้โห The Sun สองถ้วยแล้วก็ The Sun คุณคือแสงสว่างของผู้คนคุณคุณคือผู้มีความสว่างมีแสงในตัวเองนะคุณไม่มีใครดับแสงคุณได้ไม่มีใครมาทำให้คุณอับโชคอับแสงอับวาสนาได้เพราะคุณเป็นคนที่มีแสงมีออร่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นคนที่มีบุญเป็นคนที่พร้อมจะมอบความสว่างไสวพร้อมมอบแสงสว่างให้กับผู้อื่นด้วยนะถ้าใครมาปรึกษาคุณใครมาขอแนะนำจากจากคุณใครมาอะไรอย่างคุณเนี่ยคุณสามารถแนะนำได้ให้คำปรึกษาเขาได้แล้วก็เป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้อื่นได้โอ้ไพ่ The Sun มันเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขมีความสดชื่นมีความสดใสมีความเบิกบานสำราญใจเออใครอยู่ใกล้คุณใครอยู่กับคุณนี่สนุกสนานสดชื่นสดใส energy ดีมากคุณคือพลังแม่เหล็กเลยที่ดึงดูดความโชคดีแล้วคนที่อยู่ข้างคุณอยู่ใกล้คุณเขาก็จะพลอยโชคดีไปด้วยพลอยดวงดีไปด้วยอะไรประมาณนี้อู้ไพ่ The Sun สองถ้วย The Sun พลังงานดีนะโอ้โหพลังงานคุณดีมาก พลังงานแบบไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคุณมีความสดชื่นสดใสมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวค่อนข้างสูงและช่วงเนี้ยมีความสุข ช่วงนี้คุณดูมีความสุขมากเออและช่วงเนี้ยใครหลายๆคนเลยกำลังจะได้คู่กำลังจะเจอคู่เจอเพื่อนที่ดีเจอแฟนที่ดีเจอคู่ที่ดีเจอคนที่ดีเออนะ เห็นไหม เออนะอะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณอีกสี่ถ้วยสิ่งที่คุณนึกอยู่นี่นี่นี่จิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณจะเข้ามาเห็นไหมสี่ถ้วยคือสิ่งที่คุณนึกอยู่คุณกำลังจะได้รับการหยิบยื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหรือจะมีข้อเสนออะไรบางสิ่งเข้าบางอย่างเข้ามาหรือกำลังจะแบบเหมือนว่า คุณรออะไรอยู่คุณคิดอะไรอยู่จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันกำลังแบบคิดอะไรอยู่ในหัวตอนเนี้ยเออสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยกำลังจะได้กำลังจะเข้ามาเห็นไหมอะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณในช่วงนี้เนาะรู้สึกบางคนเนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่อนใจ <laughs> อ่อนใจว่าเอาอะไรดีทำอะไรดีนะเบื่อเซ็งจุกจิกเบื่อเซ็งไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออเนาะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง อ่ะ อุ้ยมันจะได้แล้วนะจะได้สิ่งที่แบบเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณเลยอ่ะโอ้ The Chariot นะได้รถ ยานพาหนะการเดินทาง บางคนจะมีคนทางไกลเดินทางมาหาบางคนจะได้รับข่าวดีจากการเดินทางบางคนก็คือ คุณจะได้แบบ ความสำเร็จตามสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ ตามเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ เออนะ เส้นทางที่ไปสู่ความสำเร็จเส้นทางที่ไปสู่เป้าหมายแห่งความฝันของคุณก็ได้นะ The Chariot บางคนจะได้เดินทาง บางคนกำลังคิดอยู่อยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่อยากจะนู่นจะนี่จะนั่นเออจะได้จะได้ไป บางคนจะมีแบบมีเกณฑ์ได้ยานพาหนะได้รถอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณคะ Justice มันคือสิทธิ์ของคุณ มันคือสิ่งที่คุณสมควรได้ มันคือความยุติธรรม มันคือความชัดเจน มันคือความถูกต้อง โอ้โห สิ่งดีเกิดขึ้น ไพ่ Justice ซื่อสัตย์ซื่อตรงชัดเจน เที่ยงตรง ยุติธรรม เสมอภาค เออ อะไรแบบ คือเป็นคนที่แบบคุณจะต้องได้ มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะ มันเป็นสิทธิของคุณนะ มันคือสิ่งที่คุณสมควรได้ มันคือสิ่งที่คุณคู่ควร มันคือสิ่งที่คุณพยายามมาตลอด คุณเหน็ดเหนื่อยกับมันมา อะไรอย่างนี้ เออ เห็นไหม ไพ่ Justice ความถูกต้อง ความชัดเจน ความเที่ยงตรง ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม นะ อะไรที่เป็นของคุณก็จะต้องเป็นของคุณนะ คุณจะได้อะไรก็คือแบบ เนี่ย จิตใต้สำนึกของคุณ มันคือจิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณสั่งการ สิ่งจิตใต้สำนึกของคุณดึงดูดมา จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย คือ คือมันเหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อืม พลังงานของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ แล้วได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนอะไรสักอย่างจากกัลยาณมิตรจากผู้คนเนี่ยเห็นไหมสองถ้วยจากแฟนก็ได้เนาะไพ่ Justice โอ้โห ความถูกต้องความชัดเจน ความซื่อสัตย์ความยุติธรรม เออ อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณอีกสิบไม้ สิบไม้การงานที่ล้นมือ เออ การงานที่ล้นมือบางคนมีงานเยอะ ช่วงเนี้ยบางคนภาระเยอะ บางคนก็คือเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะ การประคับประคองการพยุงการแบบแบกรับ อืม นะ การประคับประคองอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอ่าใครกลัวที่จะทำงานไม่ทันแบบออเดอร์มาเยอะมากเลย จะเคลียร์งานไม่ทัน เคลียร์ลูกค้าไม่ทัน หรือว่าจะเคลียร์ไม่ทันมันแบบคิวมันเต็มคิวมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะสิบ สิบไม้ อืม ถ้ามองในเรื่องก็คือว่า งานเนี่ย งานเยอะก็เงินเยอะนะ เออ นะ งานเยอะก็เงินเยอะ ออเดอร์เยอะ ลูกค้าเยอะก็คือเงิน เงินทั้งนั้น เห็นไหมสิบไม้เหนื่อยหนัก เออ เหนื่อยหน่อย ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อย ช่วงนี้อาจจะมีแบบภาระหน่อยเนาะ เออ หรือบางคนก็เป็นเสาหลักของบ้านเนาะ หรือบางคนก็แบกเอาไว้เป็น the แบก เป็น the แบกนะ เอามาดูหน่อยอะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณไพ่หนึ่งดาบ โอ้โห ชัยชนะความสำเร็จ ชัยชนะความสำเร็จการตัดสินใจ เออความชัดเจนเห็นไหมความชัดเจนความเที่ยงตรงชัยชนะความสำเร็จการตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างโอ้ดีนะดีนะ เนี่ยคุณกำลังจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคคุณกำลังจะผ่านพ้นเหมือนกับว่าไอ้ที่คุณหนักที่คุณเหนื่อยอยู่ตอนนี้คุณกำลังจะผ่านพ้นมันไปได้เออนะอะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณอีกโอ้เป็นหกดาบแล้วก็เป็นราชินีไม้เท้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีความบ่งบอกว่าถ้าคุณไปเจอกับสถานการณ์หรือปัญหาหรือภาระอะไรที่มันลุมเร้าภาระอะไรที่มันแบบต้องรับผิดชอบหรือว่าสิ่งที่คุณต้องแบกรับเอาไว้สิ่งที่คุณต้องแบบเหน็ดเหนื่อยกับมันอ่ะเออนะมันกำลังจะคลี่คลายมันกำลังจะคลายตัวลงนะอาจจะคลายตัวลงด้วยระยะเวลาของมันเองหรือด้วยอะไรต่างๆอย่างเนี้ยนั้นจะคลี่คลายคลี่คลายอ่ะปัญหาหรือว่าภาระหรืออะไรเนี่ยอาจจะเบาบางลงอาจจะดีขึ้นนะหรือสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าโอ้ยมันเหนื่อยเหลือเกินกับสถานการณ์นี้มันเหนื่อยเหลือเกินกับความรู้สึกนี้มันเหนื่อยเหลือเกินกับไอ้สิ่งที่เจออยู่ตอนนี้ไอ้ภาระไอ้ปัญหาเนี่ยนะอ่ะคุณจะแบบเหมือนว่ามันอาจจะคลี่คลายไปสถานการณ์นั้นมันอาจจะคลี่คลายไปจากแบบด้วยตัวของมันเองด้วยการเวลาหรือว่าด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอ่าไพ่ถ้าดูถึงเรื่องการงานนะไพ่ราชินีไม้เท้าแล้วก็แปดเหรียญคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องแล้วคุณเป็นคนที่ ทำงานเก่ง คุณทำอะไรแบบได้หลายอย่างนะคุณเป็นคนเก่งเลยแหละนะไพ่ราชินีไม้เท้าเนี่ยคือคนเก่งคนที่ดูดีมีเสน่ห์คนที่ดูมีอำนาจมีบารมีคนที่ดูมีมีความเป็นผู้นำสูงนะหาถ้าคุณเนี่ยให้ให้ไปเป็นผู้ตามใครให้ไปเป็นลูกน้องใครให้ไปเป็นอะไรเงี้ยคุณทำไม่ได้แน่คุณเป็นมีสภาวะความเป็นผู้นำเจ้าของธุรกิจเขาเจ้าขององค์กรเจ้าของกิจการหรือเป็นหัวหน้างานหรือเป็นระดับอะระดับบิ๊กบิ๊กระดับอะไรเงี้ยเออเนาะคือเป็นระดับนั้นแล้วอะเป็นแบบไพ่พระราชินีอ่าถือไม้แล้วอะเป็นไพ่คนที่แบบ คือต้องต้องต้องเป็นผู้นำแหละเออสภาวะคือตำแหน่งสูงแหละตำแหน่งพระราชินีแล้วอะเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจแหละนะให้คุณไปเป็นเบ๊ใครเป็นลูกน้องใครนี่คุณเป็นไม่ได้แน่คุณไม่ใช่คนแบบนั้นแน่แล้วคุณทำอะไรคุณก็สำเร็จนะคุณเป็นคนที่แบบทำอะไรมีความตั้งใจมากที่จะทำมันให้ได้จะทำมันให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยไปแบบจะทำมันให้ถึงเป้าให้ไปเป้าหมายของคุณจะทำมันให้ไปถึงความฝันของคุณจะทำมันให้สำเร็จตามที่คุณปรารถนาตามที่คุณหวังไว้ The Chariot เนาะนักรบเออนะคนเก่งคนเข้มแข็งคนกล้าหาญเนาะทีนี้ไพ่ Justice กับไพ่สาแปดเหรียญ อ่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่แบบชัดเจน มันเป็นสิ่งที่เอ่อคุณจะต้องเอ่อสำเร็จแน่ ต้องได้แน่เออต้องเข้ามาแน่ ต้องเกิดขึ้นแน่ คือความจริงที่จะปรากฏ นะ เออ นะ เป็นสิ่งที่ดีนะ ไพ่แปดเหรียญเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่คุณเพียรพยายามมา เออ นะ ความสำเร็จนะ การเงิน แปดเหรียญคือการเงินนะ การเงินที่เกิดจากความตั้งใจของคุณ เออ นำมาให้คุณไปสู่ความสำเร็จ อาจจะบางคนนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนก็คือเหมือนกับว่า มันดีขึ้นเจริญขึ้น โตขึ้น เติบโตขึ้นอะไรประมาณนี้ เออ นะคะ อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณอีก อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณอีกคะ โอ้แปดดาบ ไพ่แปดดาบ อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณ ก็คือ อ่าบางคนบางคนนะ ตอนนี้อึดอัด ตอนนี้ไม่สบายใจ หรือตอนนี้มีความกังวลใจในอะไรบางเรื่อง เออนะ กำลังหาทางออกทางแก้ หรือว่าบางคนมีภาระ มันจะมาทันไหมเนาะมันจะได้ทันไหมเนาะมันจะเสร็จทันไหมเนาะมันจะแบบไอ้อย่างเงี้ย เออนะมีความอึดอัด มีความไม่สบายใจ มีความแปดดาบอะมีความมืดแปดด้าน มีความแบบปิดตาปิดตัวปิดใจ <laughs> ไพ่แปดดาบ เออนะอึดอัด ลังเลไม่สบาย ไม่ใช่ลังเลอึดอัด อึดอัดไม่สบายใจ ไม่มีทางออก ไม่มีทางแก้เอายังไงดี รู้สึกว่ามันแบบติดติดขัดขัดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณเป็นแบบนั้นใช่ไหมคุณกังวลคุณกลัวอย่างเงี้ยเหรอ อืม อ่ะ มาดูหน่อยมาดูหน่อยว่าอะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณ โอ้ไพ่ The เอ่อ Wheel of Fortune Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ดวงกำลังจะเปลี่ยน อืม ต้องบอก ถ้าคุณไม่มีทางออกเรื่องอะไรเนี่ย มันกำลังจะมีทางออก เออ นะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณเจออยู่นะ หรือ อ่า บางคนเนาะ มันรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยเป็นไปตามปรารถนา ไม่ค่อยสมหวัง ไม่ค่อยได้ดั่งใจในเรื่องที่อ่าอ่าโฟกัสไว้อะไรอย่างเนี้ยเนาะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาสิ่งที่ดีเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปนะ อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรค อะไรที่ติดขัด อะไรที่มันอึดอัด อะไรที่มันไม่สบายใจ อืม มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปนะสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างกำลังจะคลี่คลายหรือ หรือเอ่ออะไรแบบ เขาเรียกว่ามันจะค่อยๆปลดล็อกออกทีละเล็กละน้อย หรือว่าปลดล็อกออกไปเลย เปลี่ยนแปลงไปเลย ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะเพราะ Wheel of Fortune เนี่ยก็คือเป็นพลังงานของการขับเคลื่อนของดวงชะตา เป็นพลังงานของการขับเคลื่อนไปตามกาลเวลา เป็นพลังงานของการขับเคลื่อนเอ่อไปในสิ่งที่แบบผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านความทุกข์ความยากผ่านความเหนื่อยล้าเออนะดวงก็ค่อยๆหมุนไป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 เรื่อยๆนะเออสุขอยู่กับเราไม่ตลอดทุกข์ก็อยู่กับเราไม่ตลอดนะไพ่กระเด็นออกมาแล้วหนึ่งใบจะแม่จ๋าเป็นไพ่หกเหรียญได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลือได้รับการ support หกเหรียญการให้ความเมตตาความใจดีการทำบุญทำทานหรือมีผู้ช่วยเหลือหรือมีผู้สนับสนุนหรือมีผู้อุปถัมภ์หรือได้รับเงินหรือได้รับการอ่าได้รับสิ่งที่มีคนให้คุณเออนะไพ่หกเหรียญเห็นไหมคือไพ่ของการให้ การให้และการรับที่เสมอภาคการให้และการรับที่ถูกต้องและยุติธรรมนะคือไพ่หกเหรียญไพ่ของคนใจบุญเศรษฐีใจบุญนะไพ่หกเหรียญอืมได้รับความได้รับความช่วยเหลือนั่นแหละนะถ้าคุณไม่มีทางออกหรือว่ากำลังติดขัดเรื่องอะไรอยู่คุณจะได้รับการแก้ไขและได้รับการช่วยเหลือนะมาประมาณนี้เลยมาประมาณนี้เลยอุ๊ยเบิ้ลหกหกหกดาบหกเหรียญ สถานการณ์คลี่คลายไงฉันบอกแล้วอ่ะมาดูต่อมาดูต่อซิว่าว่าว่าอะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยกำลังพาอะไรมาอะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณไพ่สามดาบอ่าไพ่หกเหรียญกับไพ่สามดาบขึ้นมาอ่าฉันมีความรู้สึกว่าเธอจะต้องอโหสิกรรมให้อภัยยกโทษไม่เครียดแค้นอาฆาตพยาบาทไม่โกรธเคืองทำได้ไหมทำได้หรอทำได้ไหมทำได้หรอ <laughs> จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหากับแฟนนะหรือใครเลิกกันไปแล้วหรือใครบล็อกกันใครไม่คุยกันอืมมันจะมีคือหกเหรียญเนี่ยการขอโอกาสการได้รับโอกาสหรือว่าการได้รับความช่วยเหลือหรือหรือเหมือนว่าการอโหสิกรรมการให้ทานการให้อภัยสมมุติว่าคือสามดาบมาถ้าเธอโดนถ้าเธอโดนแย่งแฟนไปเนี่ยก็คิดว่าให้หมามันกิน <laughs> ประมาณเนี้ยก็คือแบบเธอจะได้สบายใจเออไปเอาไปเลยฉันยกให้ให้หมามันกินเออประมาณเนี้ยคือการให้ทาน <laughs> เออนะเพราะว่าสามดาบมาไงสามดาบคือรักแทรกรักซ้อนความเจ็บปวดรวดร้าวความไม่สบายใจความผิดหวังเห็นไหมถ้าเกิดว่าคือถ้าเจอรักก็รักที่ไม่ดีรักที่ปวดใจแหละนะการทำบุญทำทานเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยแล้วก็การอโหสิกรรมการให้อภัยหรือว่าการให้ทานหมามันไปอะไรประมาณนี้เออนะเออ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 ประมาณนี้เดี๋ยวแล้วเธอจะสบายใจด้วยแล้วหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งเธอก็ไม่ต้องติดกรรมกันอีกต่อไปทั้งกับคู่ของเธอแล้วก็คนที่แบบมาเป็นอ่าเจ้ากรรมนายเวรเธอและคู่เธออะไรประมาณนี้เออนะสำดาบสำดาบสำดาบอ่ะดูกันต่อดูกันต่อดูกันต่อซิว่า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 อะไรจะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของคุณคะโอ้ไพ่ราชาถ้วยโอ้โห ราชาถ้วยกับไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ราชาถ้วยกับไพ่ห้าเหรียญ ใครติดขัดเรื่องการเงินจะได้รับการแก้ไขหรือมีคนสนับสนุน มีคนเปย์เงิน มีคนให้เงิน มีคนช่วยเหลือ นะ ห้าเหรียญ คือเธอจะเจอคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข เออนะคงอยู่เคียงบ่าเคียงไหลเออนะ อิ่ม อิ่มก็อยู่ด้วยกัน อดก็อยู่ด้วยกัน <laughs> เอ้ยนี่เธอฉันจะบอก <coughs> ไพ่ราชาถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนเปย์นะ คนใจดีนะ แล้วมันเป็นไพ่เหมือนกับว่าบางคนจะมีคนแบบ คือในร้ายมีดีในในในดีมีร้ายอ่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเธอ ผิดหวังหรือว่ามี โดนทำให้เสียใจหรือเสียความรู้สึกอะไรมา มันก็จะมีแบบเรื่องดีๆเข้ามาแหละ อืม มันจะมาเหมือนกับแบบ มาดามแผลใจ หรือว่า แฟนเธอเนี่ยอาจจะมา เขาเรียกว่าขอโอกาสจากเธออีกก็ได้นะ หรืออะไรสักอย่าง ถ้าจะทำแบบถ้ามีแบบนี้นะ ฉันมีความรู้สึกว่าบางคนนะ เธอจะเจอคนที่ถ้าสมมตินะ สมมติจะมีคนคนหนึ่งเข้ามา มามาแบบ มามาเป็นแฟนเธออะคนคนนั้นอะเขามีตำหนิมาแล้ว อืมเขาเคยผิดหวังเรื่องความรักมาแล้ว เขาเคยมีปัญหาเรื่องคู่เรื่องครอบครัวมาแล้ว หรือไม่งั้นตัวเธอเอง ก็ต้องมีปัญหาเรื่องคู่เรื่องครอบครัวมาแล้ว แล้วก็จะมีแบบแฟนใหม่ มีคนเข้ามาดามใจให้นะ มันต้องแบบมันเป็นพลังงานโดยรวมโดยรวมมันเนาะมันมองได้สองมุม คือไม่ตัวเธอก็ตัวเขามีปัญหาเรื่องแฟนมาอกหักมา อืม ผิดหวังช้ำรักมาอะไรประมาณเนี้ย อืม ประมาณนั้นแหละนะ อ่ะ นี่คือสิ่งที่จะเข้ามาตามจิตใต้สำนึกของเธอที่แบบนำพาเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เด้อ ขอให้โชคดีนะ ขอให้สุขสมหวังนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ